ไม่ไหม้โอ้โหคนตายไปในตำบลน่ะตายไปมีแต่ผู้ชายตายไปช่วงนั้นหนุ่มๆก็ตายอย่างเงี้ยล่ำเลยกัน แล้วก็ไปทำหุ่นอ่ะมึงเห็นไหมหุ่นฟางหุ่นอะไรเงี้ย ฮะแล้วก็ไปเอาไม้มาทำอะไรหัวแดงๆอ่ะทำมาเจ้าผู้ชายอ่ะ ฮะกูก็เดินบิณฑบาตไปกูก็เลยถามว่าเอ้า โยมไปทำหุ่นทำอะไรทำไมอ่ะ ทำหุ่นกันผีไม่ไหม้หลอกผีไม่ไหม้ เอ้า ผีไม่ไหม้มาทำอะไรบอกมันมาเอาผู้ชายบ้านนี้ไปหลายคนแล้ว กูบอกว่าเอ้ามันเอาแต่ผู้ชายมันไม่เอาผู้หญิงอ่ะ ไม่ผีไม่ไหม้มันเอาแต่ผู้ชาย เอ้าในเมื่อมันรู้มันเลือกผู้ชายเป็นอ่ะแล้วมันจะไม่รู้จักหุ่นเหรอ ฮะพวกมึงหลอกผีเหรอ รู้แต่ความกลัวมันบังปัญญาหมด ความกลัวทำให้โง่เข้าใจป่ะ มันกลัวเกินเหตุ
แล้วผีไม่มีจริงๆเหรอคะหลวงตา
ฮะ
แล้วผีไม่มีจริงๆเหรอคะหลวงตา
อ้าวใน 31 ภพเนี่ย ฮะ ฮะ นรกสี่ ฮะ โลกมนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก รูปภพสิบหกอรูปภพสี่ สามสิบเอ็ดภพมีผีไหม
มีแต่เทวดา ผีคนตั้งให้
นะ ทีนี้มี ครั้งหนึ่ง นะ คนผูกคอตายทั้งกลม อยู่ต้นมะขาม เนี่ยวัดห้วยหลวงนะ นะ กุฏิหลังอะริมทางไม่มีใครอยากไปอยู่ ฮะ ตอนแรกก็ไม่รู้ก็นอนสบายอยู่ ฮะ ฮะพอรู้ว่ามีคนมาผูกคอตายเท่านั้นแหละ อยู่ก็ไม่ได้นะตอนแรกไม่รู้ไม่มีผีอ่ะพอรู้ว่ามีคนมาตายอยู่ตรงนั้นแค่นั้นแหละ
จะเลี่ยงเลย
โอ้โห อยู่ไม่ได้เลยกู กลัวผี เมื่อก่อนอยู่มาตั้งหลายวันไม่เห็นมีผีเลยเพราะไม่รู้ ฮะ ใครอ่ะ
คิดค่ะมาเจอแต่ความคิดเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนหลวงตาก็คิด มาอยู่คนเดียวเนี่ย นั่งอยู่ที่เดิมเนี่ยนอนอยู่ที่เดิมเนี่ย ทำไมตอนเราตื่นอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ยทำไมกลัว แต่ตอนหลับอ่ะทำไมไม่กลัว ทั้งที่อยู่ที่เดิม แล้วผีทำไมไม่หลอกล่ะตอนนั้น ทำไมไม่มาทำร้ายไม่มาอะไรตอนหลับอ่ะ
ขอโอกาสครับหลวงตามันเป็นสมมุติกับวิมุตติหรือเปล่าครับคือสมมุติเราสมมุตินั่นเป็นโน่นเป็นนี่หรือเปล่าครับ
ไม่ไอ้คำว่าสมมุติกับวิมุติเนี่ยมัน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 มาพูดมันเป็นแค่โวหารเฉยๆ
ครับ
ถ้าจะพูดอ่ะเหมือนหลวงตาพูดเนี่ยเหมือนคำพูดธรรมะต่างๆมันก็แค่คำพูดมันก็เป็นสมมุติทั้งหมด ถ้าจะพูดเรื่องสมมุติ
แต่แต่ถ้าเราไม่ยึดสมมุตินะครับ
เอา ไม่ยึดสมมุติแล้วจะเอาอะไรล่ะ
มันก็เป็นแค่รู้เฉย
เอารู้เฉยๆอันนั้นมันเป็นสภาวะไม่ต้องเกี่ยวกันแต่การพูดเนี่ยมันต้องมีสมมุติ
ๆครับครับ
การอยู่ก็ต้องมีสมมุติ แล้วอยู่กันยังไงล่ะไม่มีสมมุติ
อันนี้คือผมเคยได้ยินว่าเณรน้อยไปธุดงค์กับหลวงตาเจอผีกองกอยแต่เณรน้อยไม่รู้จักว่าผีกองกอยเลยไม่กลัว เพราะมีคนบอกว่าผีกองกอยก็เลยกลัวเลยครับอันนี้ก็คล้ายๆว่า
ไม่ไอ้ไอ้ไอ้นี้หลวงตาพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องธรรมะถ้าจะพูดถึงเรื่องปรมัตถธรรมน่ะมันคนละเรื่อง ใช่ อ่าก็เหมือนอันเดียวกันนั่นแหละเป็นคำตอบอันเดียวกันตอนรู้ไม่ตอนไม่รู้น่ะไม่กลัว
ครับ
เพราะตัวไหนอ่ะถ้าจะแทงลงไปก็คือตัวตัวสัญญานี่เองตัวหลอกลวงเนี่ยตัวกรรมเนี่ยตัวสัญญาเนี่ย คอยว่าเป็นโน่นเป็นนี่อยู่เนี่ย ตัวสัญญานี่แหละตัวแสบมีคนเทศเยอะแยะ รู้บริสุทธิ์รู้โดยไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปวิงวอนขอคนนั้นคนนี้อยู่ไปคิดว่าตัวเองไม่คิดอ่ะเยอะแยะ อย่าลืมนะว่าตัวสัญญาเนี่ยเป็นตัวเปิดเกมผีนี่กับสัญญานี่แหละ สมมุติก็สัญญานี่แหละความหนักหน่วงเป็นอาจารย์ความเป็นโน่นเป็นนี่มันอยู่ที่สมมุติ เราจะสมมุติตัวเราเป็นอะไรอ่ะ แต่ละนาทีอ่ะถ้าจะพูดเรื่องสมมุติอ่ะ การออกจากสมมุติไม่ใช่ไม่ถืออะไรเลย นะ เหมือนกับผ้า ที่ปล่อยวางเนี่ย นะ หลังคาพังออกเนี่ย ก็ยังไม่ซ่อมอย่างเงี้ย บอกปล่อยวางละ อันนั้นเขาเรียกปล่อยปละละเลย ไม่ปล่อยวางไม่ใช่มันปล่อยผิด
ไปไปแบบคนโง่อะ
เออนั่นแหละเขาเรียกปล่อยปละละเลย เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการพ้นออกจากทุกข์เรารู้จักทุกข์ไหมล่ะเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนอะไรล่ะ ใบไม้ในกำมือคือทุกข์ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ ทุกข์ยังไงอะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทำไมมรรคมาอยู่ข้างหลังล่ะ
กว่าจะเข้าใจกว่าจะแก้ปัญหากว่าจะเห็นมัน มันก็เลยเป็น
ใช่ หลงทางก็เป็นทางเหมือนกัน เป็นมรรคเหมือนกันแต่หลงก็เพราะว่ามรรคนี่แปลว่าถนน คนจะไปท่องเอาสัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิสัมมาสังกัปปะสัมมาอะไรเงี้ยมรรคแปด อย่างเงี้ยไปท่องได้ก็คิดว่าจะเกาะตัวเองเดินมรรคแล้วนะ มรรคนี่ตัวสุดท้ายนะ ทำไมถึงมรรคถึงเป็นตัวสุดท้าย พอทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์พอเกิดนิโรธาคือความดับลงอ่ะแล้วรู้ว่านี่คือทางไม่ใช่ไปเอามรรค แต่ตอนแรกก็ต้องเอามรรคเป็นสัมมาทิฏฐิคือทางก่อนความเห็นก่อนเหมือนเราอาศัยความคิดเนี่ย นะ หลวงปู่ดูลเคยพูดไว้นะขอยกคำหลวงปู่ดูลมาพูด หยุดคิดถึงรู้ แต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิด คนตีความหมายตัวเนี้ยอาจจะผิดไปก็ได้ หยุดคิดถึงรู้แต่ที่รู้นี่ย่อมอาศัยความคิด อาศัยความคิดนี่ไม่ใช่ไปคิดนะ คือไปรู้ทันมัน รู้ว่ามันคิด ถ้ามันไม่คิดเราก็ไม่เห็นเหมือนคนพูดถึงเรื่องจิตเนี่ย จิตเนี่ย ถามจิตอย่างเงี้ย มึงถามมันได้หรือจิตเรามาอบรมจิตมาพัฒนาจิตไม่ใช่เหรอจะไปเชื่อมันเหรอจิตนี่ละหลอกลวงต่อมายา เพราะเหตุมันเกิดจากจิตเนี่ย ฮะ จิตคืออะไรล่ะทีเนี้ย ไม่เคยสงสัยมั่งหรือไม่เคยถามตัวเองมั่งหรือว่าจิตคืออะไร ถ้าจะพูดพูดถึงเรื่องวิมุตติอะจิตก็สมมุติเอาสิสมมุติเอาขันธ์ห้า ย่อเรื่องล่อย่อเหลือกายกับใจหรือรูปกับนาม นี่สี่ขันธ์นี่แหละคือจิตสมมุติว่าจิต เนี่ยอาการของจิตบางคนจิตมีดวงเดียวเอาทำไมจิตในจิตมีอ่ะจิตเห็นจิตเอา ทำไมมีสองล่ะไม่สงสัยมั่งเหรอ ใครล่ะเป็นผู้เห็นจิตจิตมันพูดอย่างนั้นอ่ะมึงรู้ได้ยังไงว่าจิตพูดมึงไม่รู้ผู้ผู้เห็นจิตอ่ะ มันจะมีผู้ดูและผู้ถูกดู ถ้าจะพูดสมมุติแต่วิมุตตินี่ก็เป็นสมมุติกูจะบอกให้ จิตมันเป็นเป็นวัตถุธาตุยังไง ถ้าจะพูดถึงธาตุอ่ะ ธาตุเนี่ยธาตุต้องเป็นวัตถุจริงไหมถ้าจะเอาธาตุ ธาตุรับใช้ธาตุนี้ได้ แต่ถ้าเป็นธาตุเนี่ยธาตุตัวนี้เป็นวัตถุแน่นอน อย่างธาตุสี่อย่างเงี้ยก็เป็นวัตถุจริงไหม เห็นเด่นชัดจริงไหมถ้าจะพูดถึงเรื่องธาตุ ธาตุรู้อย่างเงี้ยคนชอบใช้จังอ่ะธาตุรู้เนี่ยมันก็สมมุติทั้งเพอ่ะแม้แต่จิตเนี่ยจิตก็เป็นอาการของรูปของนามเนี่ย รูปกับนามเนี่ยแล้วสติมาจากไหนอ่ะ
ก็มาจากจิตนะคะ จิตอีกตัวนึง
เนี่ยเห็นไหม
จิต
ก็เป็นสมมุติขึ้นมาใช่ไหม สมมุติว่าเนี่ยรูปกับนาม ฮะ เราจะเอาจิตนามเนี่ย อันไหนว่าที่เด่นชัดที่สุดคือความคิดใช่ไหมสังขารใช่ไหม แล้วถ้ามึงไม่ฝึกสติเนี่ย นะคือเอาดึงเอามาอยู่กับลมเนี่ย เห็นไหม มาอยู่ในฐานของลม มึงก็จะไม่เห็นเลยความคิดเนี่ยมันจะผุดขึ้นเยอะมาก มันต้องดูมันดูความคิดเนี่ย ดูความคิดกับดูลมนี่สลับกันพอมันคิดปุ๊บเรากลับมาอยู่ลมเนี่ยเห็นไหม ความคิดก็จะดับความคิดเนี่ยมันเอามาจากไหนรู้ไหมเอาออกจากสัญญา เห็นไหม รูปเวทนา สัญญา ว่าเป็นโน่นเป็นนี่เห็นไหม ความปรุงต่อไปเป็นความคิดปรุงแต่งเป็นสังขาร นั่นแหละระบบปฏิจจสมุปบาท ถ้ามึงยังปรุงอยู่คิดต่อไปอยู่ไม่มีทางมึงจะปล่อยวางได้นั่นแหละมึงยึดมึงไม่วางถ้าจึงเห็นจิตเนี่ยเป็นมายาที่หลอกว่าเนี่ยเป็นโน่นเป็นนี่ ตัวไอ้สัญญาเนี่ยแต่ถ้ามึงไม่มีกำลังไม่อยู่ในฐานในอยู่มีไม่มีที่อยู่วิหารธรรมอะวิหาระแปลว่าที่อยู่ ไม่มีลมฐานมึงไม่แน่นมึงก็จะไหลไปกับมันกับความคิด กับสัญญาอารมณ์ต่างๆที่มันผุดขึ้น พระพุทธเจ้าถึงสอนอานาปานสติถ้าไม่มีฐานตั้งมั่นอยู่ในลมน่ะ ลมเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนตอไม้ผูก สติหรือผูกจิตเนี่ยสติกับจิตก็ตัวเดียวกันนี่แหละ อย่าให้มันไหลไปกับสังขาร การปรุงแต่งเมื่อมันไม่ปรุงอ่ะความยึดถือมันก็ไม่มี เจริญขึ้นเรื่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆ สติเนี่ย เจริญขึ้นเจริญขึ้น ฮะ จนเป็นมหาสติมันก็หมดเรื่อง อุปาทานมันเกิดไม่ได้มันก็ดับ ชักสะพานตัดขาด วงจรปฏิจจสมุปบาทก็ไม่มีนะสังสารวัฏไม่มี มึงปรุงเมื่อไหร่ก็เป็นตัวเมื่อนั้นแหละมึงก็เกิดเมื่อนั้นแหละท่านถึงเห็นการเกิด ท่านถึงได้รู้ว่าไม่เกิดอีกแล้วเพราะท่านไม่ปรุง ท่านไม่ได้ไปดูที่อื่นหรอก ไม่มีภพมีชาติเนี่ย ดูการไม่ปรุงแต่งมันก็ไม่มีภพมีชาติไม่มีชรามรณะ ถ้าพูดภาษาคนเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายมันก็ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ภาษาธรรมเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล มันคือจิตเกิดปรุงแต่งนี่แหละ ความคิดเนี่ยความคิดเนี่ยพาเกิดพาตายพาเป็นโน่นเป็นนี่อยู่ไม่มีสิ้นสุดก็คือความคิดนี่แหละท่านจึงเห็นโทษของความคิด
หลวงตาไปค้น ค้นธรรมะ ของหลวงปู่หลายๆมารวมไว้จะอ่านให้ฟังเนาะเอาหลวงปู่มหาบัวก่อนสติจออยู่มันคิดเรื่องอะไรเราก็ไม่เผลอ สติ มันก็คิดไม่ได้ว่างั้น ความคิดปรุงแต่งมันเป็นตัวขโมยเป็นตัวผู้ร้าย เราเผลอเมื่อไหร่มันฉกขโมยปั๊บคิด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  ไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไรความจริงนั้นสติเราไม่มีไม่มีกำลังพอ เนาะ มันคิดชั่วก็ได้เป็นรอบโลกนั่นแหละว่างั้นหลวงนี่หลวงตามหาบัวนี่พูดถึงกับความคิดเกี่ยวกับความคิดหลวงปู่พุธหลวงปู่พุธ เรียนธรรมะมันต้องเรียนที่กายและใจหาตัวเองกันจริงๆต้องดูจิตของเราดูกายของเรา หลักการดูจิตก็คือดูความคิด หลักการดูกายก็คือดูลมหายใจเห็นไหม นี่หลวงปู่พุธฐานิโยเนาะ ความสงสัยนี่หลวงปู่ชาจะไม่หายไปด้วยการคิด ด้วยทฤษฎีด้วยการคาดคะเนหรือการถกเถียงกันหรืออยู่เฉยๆโดยไม่ปฏิบัติภาวนากิเลสทั้งหลายจะหายสิ้นไปไม่ได้ด้วยการ หายจะหายสิ้นไปด้วยการพัฒนา ทางจิต ซึ่งจะเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องเท่านั้นพุทธเจ้าสอนว่าอานนท์ปฏิบัติให้มากทำไม่มากจะสิ้นสงสัย นี่หลวงปู่ชาเนาะนี่พญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สติที่เข้มแข็งตั้งมั่นสามารถชนะความคิด ที่จะก่อกรรมไม่ได้ อีกต่อไป อันนี้พยาน พยานสังวรเนาะ พ่อทะลี วัดอโศการามเนาะ น้ำฝนที่ตกลงในที่กว้างย่อมกระจายไปทั่วทิศต่างๆน้ำจะไม่ขังในพื้นที่เหล่านั้นได้เท่าไร ถ้าตกลงมาเฉพาะแห่งใดแห่งหนึ่งเพียง แห่งเดียวเท่านั้นมิช้าก็จะท่วมท้นขนาได้ฉันใดอำนาจแห่งจิตก็เช่นเดียวกัน ถ้ายิ่งแคบและละเอียดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีกำลังแรง และคุณภาพสูงยิ่งขึ้น ฉะนั้นท่านจึงสอนให้เอาจิตมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจอย่างเดียว ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องราวอื่นให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ในลมหายใจอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องราวอื่นให้มีสติอยู่ในลมเท่านั้น นี่พ่อท่านลีวัดอโศ ทำไมหลวงตานำเอาวันไปคัดมาให้ให้พวกเราฟังเพื่อเป็นกำลังใจ ศูนย์รวมของครูบาอาจารย์ธรรมะที่ท่าน ทำไว้ หลวงปู่ชา พูดสั้นๆอานาปานสติเป็นยอดมงกุฎแห่งกรรมฐาน นี่ท่านพูดไว้ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม นะ หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านว่าเรานั่งภาวนาทบทวนถึงสาเหตุที่เกิด ขึ้นในจิตของตนเอง จนมาเจอเจ้าเจ้าตัวความคิด ที่พาจิตคิดปรุงแต่งไปตามอารมณ์กิเลสเพราะความคิดนี่แหละมันเป็นสะพานเชื่อม กิเลสในใจของเราให้แผงฤทธิ์ได้อย่างสะดวกโยธิน เหตุเกิดที่ใจมันต้องแก้ที่ใจนี่หลวงปู่ชอบท่านก็พูดถึงเรื่องความคิดได้ ได้ได้ ได้ตรงประเด็นรัดรัดสั้น หลวงปู่ดุลเนาะท่านพูดไว้ว่าการศึกษาธรรมะด้วยการอ่านการฟัง สิ่งที่ได้ก็คือสัญญา การศึกษาธรรมะด้วยการลงมือปฏิบัติ สิ่งที่เป็นผลงานของการปฏิบัติคือภูมิธรรมคิดขึ้นมาขณะก็ดับไปขณะคิดดีก็ดับคิดชั่วก็ดับคิดอะไรขึ้นมาดับทั้งนั้นฉันเรียกว่าสังขาร ความปรุงปรุงขึ้นเกิดขึ้นปรุงกับความดับลงนั้นเป็นของคู่กันเกิดดับในเวลาเดียวกัน ถือเอามาเป็นตัวอย่างได้ความประพฤติเกิดดับดับอย่างนั้นนี่หลวงตามหาบัว ครูบาอาจารย์แม้แต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เทศเทศลังสีพูดไว้ได้น่าฟัง หลวงปู่เทศเทศลังสีพูดว่าการคิดการไม่นึกไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งอันนี้เป็นที่สุดของโลก การปรุงการแต่งเป็นเรื่องของโลกการคิดการนึกเป็นเรื่องของโลกไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่ง เรารู้ตัวอยู่เฉยๆเรียกว่าเหนือโลกหรือเรียกว่าโลกุตละ นี่หลวงปู่เทศ เพราะท่านลีก็พูดถึงเรื่องความคิดธรรมดา โลกต้องศึกษาต้องเรียนต้องเขียนต้องอ่านต้องคิดต้องนึกจึงจะเกิดความฉลาดแต่ทางธรรม สวนทางกันคือต้องหยุดคิดหยุดนึกหยุดคิดหยุดเขียนหยุดจำหยุดทำ วิชาชั้นสูงส่วนกระแสโลก ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทำได้ยากเรียกว่าพระอริยเจ้า วันนี้หลวงตา ได้นำ สิ่งพวกนี้มาอ่าน ซึ่งหลวงตา ก็ไม่เคยได้ฟัง พอดีมีคนส่งเข้ามาให้ เออเมื่อก่อนเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่หลวงตาพูดว่า หยุดคิด <laughs> สิ้นคิดอะไรเงี้ย เออมันจะเป็นเรื่องแปลกๆสำหรับคนอื่นอยู่ที่จริงครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆทุกทุกรูปอะ อ่ะ อ่ะ ท่านล้วนแต่เข้าถึงความไม่คิดทั้งนั้นแหละความหยุดปรุงแต่งเรียกว่าเป็นอสังขตะ Dangsakya แปลว่าไม่ปรุงแต่ง หรือเรียกว่านิพพาน เห็นไหม เพราะฉะนั้น การคิดการนึกการปรุงการแต่งเนี่ยมันก็จะไหลไปตามปกติธรรมดาของปุถุชนของคนธรรมดา ธรรมดาของคนมันก็ต้องคิดมั่วไปหมดแหละ นะ อ่าเพราะมันจัดระเบียบความคิดไม่ได้ มันก็จะฟุ้งไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปรอบโลกรอบสงสารไป คิดไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติ ที่จะคิดอยู่อย่างนี้ไหลไปอยู่อย่างนี้ เนาะ ท่านถึงบอกน้ำไหลลงต่ำความคิดก็เช่นเดียวกันย่อมไหลไปสู่เรื่องไม่ดี เพราะงั้นจะสกัดตัวนี้ได้ต้องอาศัยสติอาศัยสติในลมหายใจเท่านั้นอานาปานสติ นะจะเกิดผล นะ อ่า นะจะเกิดผลต่อผู้ปฏิบัติให้ถึงที่สุดการเอาลมหายใจเป็นที่ฐานเป็นที่ตั้ง ของสติ ย่อมไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ความคิดนี่แหละเป็นตัวลากตัวจูง เข้าไปสู่เรื่องนั้นเรื่องนี้ภพนั้นภพนี้ เป็นโน่นเป็นนี่ เกลียดนั่นชังนี่รักโน่นรักนี่อยากได้โน่นได้นี่ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งนั้นนั่นแหละเรียกว่าภพคิดไป ภพรวยๆก็คิดแบบอยากรวยอยากมีนะ ส่วนมากได้แต่คิด เนาะ เพราะฉะนั้นความคิดนี่แหละเนาะ เออ เป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังของนักปฏิบัติดังนั้นการนำตัวเองออกจากความคิดต้องอาศัยฐานของลมหายใจทั้งนั้น ความคิดไม่ใช่ปัญญาในทางวิปัสสนา ถ้าเราคิดแล้วเป็นปัญญาเราไม่ต้องมาฝึกหรอกเพราะมันคิดเก่งอยู่แล้วจริงไหม ใครๆก็คิดเป็นทั้งนั้น ซึ่งครูบาอาจารย์เนี่ยพูดจนจะไม่มีเสียงแล้วนะ พูดจนจะไม่มีเสียง เพื่อย้ำลงสู่จิตสู่ใจแต่ละวันแต่ละเวลารู้จะทำยังไงละผู้เข้าถึงความไม่คิดนี่แหละเป็นที่สุด อะ รู้รู้บริสุทธิ์จริงๆคือรู้แบบไม่คิดปรุงแต่งนี่แหละเรียกว่ารู้บริสุทธิ์ รู้ว่าคิดกับคิดว่ารู้นะมันต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว ถ้ารู้ว่าคิดน่ะเป็นหนทางแห่งมรรค เป็นตัวสติเป็นตัวพุทธะ ถ้าคิดว่ารู้เนี่ยมันไหลมันหลง คล้ายๆกับหลงว่ารู้กับรู้ว่าหลงจงเฝ้ามองอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกมองดูความคิดไปดูพร้อมๆกันดูลมดูความคิดพิชิตกิเลส